สวัสดีครับผมเอ็กซ์ตร้าไร้สาระชาแนลครับวันนี้ กลับมาสวนครับมาทำงาน ที่บ้านนะครับวันนี้จะมา ขยายฟาร์มอ้นนะครับวันนี้พ่อกำลังปรับดินอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเดินพาเพื่อนดูไล่โซนนู้นดูอ้นไม่ไป โอเค
ตัวนี้เอาทรายลงอีก
อะไรนะ โอเค ไม่ได้เกิด แล้วดินทรายไหนไอ้ที่โกยเหรอดินอะไร
ตุ๊กสี
หลอกแล้วโอ้โห จริงนะ
เอา มันก็ธรรมดาเลยเนาะ ตัดใจเสด็จมันก็อย่าไปใช้อารมณ์
พนักงานครับพนักงาน โอ้ยดินกัน ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับทำงานจริงจัง วันนี้ ต้องเสร็จนะครับปลาม่อนนี้ต้องเสร็จ ไปมาดูว่างานอยู่ตรงไหนอยู่นอกเดินดูเลย ตามได้เลยเนี่ย ทำงานตากแดดนะครับเห็นใครเห็นใจบ้าง ของแท้ ใช้แรงงานมากเลย
หนักนะ
มาแล้วจริงเหรอ
มาแม่ยกกับพ่อยังว่า
ตะแกรงข้าง
ค่อยลงแล้วพ่อค่ะ
แต่ว่าตรงนี้นะ
เอาตรงนี้ถูกแล้วนี่ถูกแล้ว
สูงไปป่ะ
ขนาดนี้แล้ว นี่ก็ที่วางแล้วกันไม่เป๊ะเลย อย่างนั้น มีตัวนี้เข้าไป เอา มันสูงถูกแล้วนี่มันสูงมันตกเลย เดี๋ยวระวังมือเลย
นี่นะ นี่นะนี่ ยกไหนวะ
มันชนแล้วนี่ชนขอบกระเบื้องตัวนี้ออกมา เอาตัวนี้เข้าหัวเข้านิดนึง นั่นแหละ
ตรงหานิดนึงได้
นะ เอาหางให้ลาก
ใช่
เป็นไงซุกลงเหรอ
ถูกไหม ถูก
ทรายมันต้องอัดไปเรื่อยมันต้องให้น้ำไหลไปเรื่อยๆมันเข้าตรงเต็มร่องนี้เลยมันค่อยจะไม่ไหล
ก็อีก3 คิว
นะแค่นี้ก่อน
ค่อยๆมาค่อยๆมา
อ๋อมันเข้ารูกลาง
แล้วใส่อันนี้ก็พอเลยไป ทีนี้จะเปิดน้ำก่อน ได้ เปิด ไหลลงร่องกระเบื้องหมด
ลงไปพ่อ เข้าไหม
โน่นเราเอาใส่ตรงนู้นแล้ว ไหลลง ร่องกระเบื้องก่อน ไหนว่ากล้อง ไหนว่ากล้องยังมากิน ไม่มี ดีแล้วแหละ
มันไม่ชอบเอาไป
เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรวะมีอึ่งอ่างด้วยวะ ฮะ
อ่าน
อึ่งอ่างด้วย นี่ เฮ้ย
ต้องเอาน้ำฉีด
กี่เที่ยวแล้วไม่รู้10 ล้อหมดแรงละ10 ล้อหมดแรงแล้วนะ10 ล้อ
มีคนตัดต่อให้เหรอ
ครับนี่ครับเมื่อกี้เทดินเมื่อกี้ครับประมาณนี้ครับเอาดินทรายลงครับเพื่อให้บ่อมันเย็น
มันเหลือเลย
เนี่ยครับพื้นบ่อจะประมาณนี้ อันนี้นี่เริ่มทับละดูตัวนี้ เริ่มทับละเริ่มละ นี่ก็ลงผสมคู่หนึ่ง นี่ก็ลงผสมคู่หนึ่งแต่นอนแผ่อยู่เลย นะครับร่องอยู่ประมาณนี้ครับ พื้นประมาณนี้ มา สวัสดีครับนี่นะครับประมาณนี้บ่อยไม่เต็มนะครับพื้นจะประมาณนี้ครับพื้นประมาณนี้ สูงนิดนึง นี่นะครับพื้นบ่อจะประมาณนี้นะครับ จะปูด้วยทรายก่อนนะครับแล้วก็ ด้านข้างก็จะเททรายนะครับเพื่อเพิ่มความเย็นแล้วเอาน้ำลดนะครับนี่ครับฝั่งนี้ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาทรายเข้าอีกนะครับวันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับที่นี่ ก็เดี๋ยว รอดูอีกทีหนึ่ง
เอากินมะนาวหน่อย
เดี๋ยวดูว่าจะไปเอาอ้นอีกวันนี้นะครับ เอาแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง รอดูครับตรงนี้นี่ครับประมาณนี้เลยพื้นจะแบบ ค่อนข้างเย็นนะครับตรงนี้ พื้นข้างในเนี่ยครับจะเย็น ครับตรงนี้ ทำให้อ้นไม่เป็น heat stroke นะครับ ครับประมาณนี้ครับฟาร์มเล็กๆครับจรัสฟาร์มอ้นครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ